ใครใครโทรไปแจ้งที่นี่ วิน ไปตาไก่ลงมามาเร็วเก็บนี่เอง
นะครับสวัสดี อ่า เพื่อนร่วมสมาชิกนะครับช่วงนี้รับแจ้งจากนายทวินหมื่นแก้วนะครับหัวหน้าปภ สีชนนะครับช่วงนี้รับแจ้งว่า ชาวบ้าน อ่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ติดอยู่ภายในบ้านรับแจ้งว่าจะไปหาหมอนะครับ ช่วงนี้ทางมูลนิธิประชาร่วมใจเขตอำเภอท่าศาลาพร้อมผู้ประสานงาน คุณเสถียรนะครับนำเรือ กู้ภัยหนึ่งลำมาช่วยนะครับ ทางนะครับหนทางหนทางที่จะเข้าไปที่บ้านผู้ป่วยนะครับค่อนข้างจะ ลำบากน้ำระดับเอวนะครับ เป็นการเคลื่อนย้ายที่ทุลักทุเลนะครับทุลักทุเลยังไงแล้ว ให้ประชาชนที่ เกิดความเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือ ประสานไปได้ที่มูลนิธิประชาร่วมใจองค์การสถานสาธารณกุศลนะครับ ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยให้โทรที่ศูนย์ เจ็ดห้า สามสี่ห้า ห้าเก้าเก้านะครับศูนย์ เจ็ด ห้า สาม สี่ ห้า ห้า เก้า เก้า
ไม่นึกว่ามันอีท่วมไง
ลงมาสองวันนะไม่มีแป้ง
อ่าตีซ่องเลยเพื่อนมาลงมาล้างที่หลังบ้านนี่ยังมีน้ำ
ครับ แถวเพื่อนนี่มันกว่าเดิมนี่นะ
อ๋อตีซ้ำตรงนั้น
เออน่ะพรพาไปโรงพยาบาลวะนะเนี่ยนี่หนองเตี้ยนจะประสานบอกกิตีให้เหรอ
ได้ค่ะ
เออประสานให้เลยพอดีแกมีอาการได้ขึ้นนะพอวันนี้ถ้าแกมีอาการถึงเคยเข้าไปได้ลำบากนะ
ลุงบ้าน ลุงบ้านลุงบ้านไปเอาทุ่งหญ้าเดี๋ยวเป่ายา
เออแต่ให้ใครไปนอน
เป่ายา ก็ได้ตังโทรศัพท์เลย ไม่ไม่เป่าเป่าเป่าของแม่เลยลุง
นะครับทำการ ยกเคลื่อนย้ายขึ้นรถพยาบาลนะครับช่วงนี้ทำการยกเคลื่อนย้ายขึ้นรถพยาบาล
ไม่ปลานุ่มมันจะก้นปลา
โดยมีอาสามูลนิธิประชาร่วมใจนะครับองค์การสถานสาธารณกุศลเขตอำเภอท่าศาลานะครับ ได้ช่วยเหลือคุณยาย